สวัสดีครับสมาชิกกาเรามาเล่กูร่องกิโลที่สนามนี้ในวันที่2 ธันวา 68ครับผม การระว่างจอห์นวิกกับกวางทอง กูนี่ทูที่กูกีมากับมันเน่ครับเลกกันนุกเน่ การเรามาเล่ดี จอห์นวิกก่อนเลยละกันนะจอห์นวิกนี่ จนมาแล้วเรามาวัวไม่เคยเปนะตัวนี้ไม่เคยเปจอห์นวิกอีกตัวนึงงั้นเปรองวัวแล้วน่าจะหยุดเรียนแล้ว จอห์นวิกนี่มีหลายตัวครับ ซึ่งตัวนี้ยันหลาดุดหนากวายน้องจอนมาติดตามนานกวัดกันนานวันนั้นเราผมว่าทักที่10 นาทีได้มึง นานนัดวันนั้น ก็พลัดกันตุบพลัดกันต่อ จอห์นวิกนี่เป็นวัวที่ป่าวัวป่าตัวดีครับ เปื่อนตุบเปื่อนต่อ ไม่ค่อย ทำเรื่องไม่ค่อยได้กับป่าวัวป่าตัวดีตึ้มต้นเหนียว ต่างตุบตุบไอ้ฮักก็ไม่วิ่งตัวนี้เหนียวดุดๆต่อยมันเม็ดเนื้อก็มันอย่างยืนตัวเนี้ย ดีนะ เดี๋ยวเหนียวดุดๆกับเหนียวมากๆตัวนี้ ตัวนี้ยังเหนียวป่าวัวป่าตัวดี ก้าวกลางต่อกลางหลักตุบหลักต่อ กับมีประโยชน์เล็กน้อย จอห์นวิกตัวนี้ฝีมือเลยครับเรื่องป่าวัวป่าตัวนี้สุดๆทำไรมันอยากคิดครับซึ่งไม่ค่อยเดินกันหัวเนี้ยนะ ไม่ค่อยเดินแต่ถ้าเปื่อนจวนกวัดอันกามันก็ หลักต่ำลบนักๆเป็นหัวจังหวัดร่อง ซึ่งมาเลกวางทองกวางทองนี้การจนมาเราตีวัว ถามว่าตีวัวเราอันเลยครับตัวนี้ก็หนากำไรก้าวมา สมาชิกกุ้งจำได้นั้นหนามเลยก้าวมา กามันก็เป็นรองกันเลยแหละเป็นรองกันนั่นก็ มาบิดหน้าบิดมุก กำไรก้าวปลัดซึ่งกา มันก็หนา กับ กวางทองตัวนี้เป็นวัวที่เดินเดินจีไปกับปลายยอดจีไปที่หลังดอนจีไปที่หน้าปาก กาวกลาง ล็อกเก้า กาวกลางล็อกเก้า ตุบนักๆกลุ่มวัวนักๆกาดโก้ต่อกลาง จุกต่อ จุกต่อจุกตัวนี้จุกต่อเก่งนะจุกต่อคือพอจุกแล้วมันไม่ใช่ต่อเลยจุกจุกแต่กามันจะตอดเก้ามา ต่อยลังต่อยลังตอดเก้ามาแล้วมาต่อตรงก้าหน้าครับมาต่อตรงก้าหน้ามาต่อตรงหลังตะโนก ทำให้เปื่อนพลัดได้ง่ายตัวเนี้ย พี่มือเรื่องการโต้นะพี่มือเรื่องการโต้สามารถโต้ให้เปื่อนพลัดได้ง่ายๆเลย แล้วก็ มีลูกบิดลงจมูก มันจะบิดลงมูกตัวนี้มันขี้เสือกนะขี้เสือกขึ้นเสือกขึ้นแล้วบิดลงมูกเปื่อนปลัด ตัวนี้ขี้ดำแบบนั้น ว่ากูเนี่ยเวลากวัดเลี้ยวนะ เวลาเปื่อนตุบนะ มันจะมีลูกเรือลูกเวียงลูกเรือลูกเวียงนี่ไกลๆกัน ลูกเนี่ยเหมือนกันเลยครับจะทำให้เรียกกำลัง ดอกอันนั้นดูที่อย่างนี้ครับแต่ว่าพลัดกันตุบมัน เรือนี้ครับต่างกูเวียงเรือกันคือมันเปลืองกำลังยิดแล้วนะ ซึ่งกูนี่ยันจอนวีกัน ความมือจอนวีกันความมือเราแต่อยู่ในฐานะมันหมายเลขกันน่าจะอยู่เราเรานะจอนวีความมือนะ แต่ถ้าว่าสมาชิกอีก้าวจอนวีไม่ต้องเก็บครับเพราะว่า น้ำมานี่กวางตองมันเปิดเปลือมันต่อได้ ช่วงที่มาหนาตีเรกันนะผมว่ากวางตองกันต่อได้ทั้งตีร่องตีเอาแต่ อย่างน้อยๆ ถ้าช่วงที่มาหนาตีเรกกวางตองต้องนกให้ได้ครับถ้านกไม่ได้ ลำบาก ครับ กูนี่ก็วันก็กวางตองกันตันว่าร่องโก ตันว่าร่องโกเก็บว่าร่องโกกวางตองกายอย่าว่าร่องโก กวางว่าร่องโก แต่ผม ไม่ปลาดนะก็ คือก็กวางตองกันจะอยู่ตรงยาวๆยาวมากับยาวมา ซึ่ง ก็จอนวีกได้ครับก็จอนวีกกันจะยาวมาครับ ก็จอนวีกจะยาวมาก็กวางตองก็เลยจะสั้นมา กวางตองเหลืองก็วัน มันพิษตรงเดิมนะมันพิษตรงเดิมและคนตรงมันจะ แบบเรื่องโกงหรือคิดกับ โกงคิดมันก็เดิมมันจะกอดมันจะตุบมันจะกัดก็หมายแต่ว่าก็นี่ยันสำหรับจีนาป้าสำหรับจีนาป้าจีหลังดอนแล้วก็ ปลักโต มัน จะก้าวปางล็อกหลังก็อยากจะคิดกับก็เนี่ยนะถ้ามันยิงไปเล่ต้านก็จอนวี่กันว่ากวางตองมันยีล็อกได้ไหมนะแต่ล็อกไม่ได้ก็กวางตองก็ลำบากนะผมบอกไง พอมันมีลูกล็อกหลังก็กันกวางตอง ซึ่ง จอนวี่กันเหลืองก็มันเตี้ยอย่างเดียวกลัวก็มะกลัวก็มะกลัวก็ลมกับหัวมันต่อยาวมา กวางตองเหลืองก็มันปิดตรงไปจากเดิมไม่รู้ว่า อีจนมันเดิมไหม พอปิดตรงกันนะ ซึ่งทีนี้ก็เรื่องตัวจอนวี่กันตรงยาว จอนวี่ตรงยาวกวางตองกันต่ำดันแต่ว่านะ น้ำหนักน่าจะหลายๆกันกับกูเนี่ยนะน้ำหนักน่าจะหลายๆกันเปลื้อๆกวางตองอาจจะหมากว่า10 โลได้ปะเนี่ยครับ หรือไม่จอนวิกอาจจะหมากว่า10 โลเป็นไปได้เปรียบกูนี่ น้ำหนักกาอย่างมาครับแต่ว่ารุ่งยาวมันจอนวิกได้ก็ยาวซึ่งก วางตองก็น่าจะได้น้ำหนักตะกี้ กูนี่ยังเหมือนที่บอกแต่ว่าใครรักกวางทองนะหมายเด็กน้ำลึกๆกัน หมายเด็กน้ำลึกๆก็มาจริงอ้ายมือไว้เลย เพราะว่าขึ้น18ขึ้นมือกระเตงเลยครับช่วงที่ว่านาทีแรกพยายามเตงให้ได้คุ้มมันนะ ซึ่งการตั้งว่ามันมีโอกาสนก การจะหนาได้ไปที่บ้านนาทีแต่ถ้ามันนกไม่ได้โตไม่ได้ นกไม่ได้โตไม่ได้ บิดมุกไม่ได้ ล็อกหลังก็ไม่ได้กับเป็นกล้องจอห์นวิกแน่นอนกับ ตายนะ กากูนี่สมาชิกไปเรือกันเอาเลยแต่หน้าจนกันนานเลยครับกูเนียนเอาแต่ตึงดีกานี่ กาก็ให้สมาชิกจบดี ถ้ามีอะไรผิดพลาดแล้วก็เอาไปจะว่างหัวลองฟังด้วยนะครับสวัสดีครับผม